สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อค่อนข้างน่าขนลุกนะครับ จากบันทึกเสียงรายการ มิติมืดสลัว ตอนในความมืด เรื่องฆาตกรรมอำพราง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหักหลังกัน แล้วก็เอ่อผลลัพธ์ที่มันดูเหนือธรรมชาติมากๆเลยครับ
ค่ะ เรื่องนี้คือใช้บันทึกเสียงเป็นแหล่งข้อมูลหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเรื่องเนี่ยเขาเล่าถึงแพรกับแฟนหนุ่ม คือความสัมพันธ์มันเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ฝ่ายหญิงจับได้ว่าแฟนนอกใจ
อืม
ก็เลยมีการนัดกันว่าจะไปเคลียร์ใจที่บ้านพักกลางป่า แต่ว่าจุดประสงค์จริง ๆ มันน่ากลัวกว่านั้นเยอะเลย อะไรคือจุดสำคัญของเรื่องนี้ครับในบันทึกเสียง
คือสิ่งที่เด่นมากๆในบันทึกเสียงนี้เลยนะคะ คือวิธีเล่าเรื่อง
อืม ยังไงครับ
ไม่ใช่แค่บรรยากาศที่มันกดดันๆมืดๆนะคะ แต่เอ่อคือการใช้เสียงของแพรเองเลย
หมายถึงเหยื่อที่เสียชีวิตไปแล้วน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช้เสียงแพรมาเป็นคนเล่าส่วนหนึ่ง แบบมันดึงเราเข้าไปในความรู้สึกของเขาโดยตรงเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ ที่ใช้เสียงเหยื่อเองเล่า แล้วเหตุการณ์สำคัญที่มันเอ่อนำไปสู่โศกนาฏกรรมในบันทึกเนี่ย มันเป็นยังไงต่อครับ
ถ้าตามในบันทึกเสียงเลยนะคะ คือฝ่ายชายเนี่ยลวงแพรไปที่ห้องใต้ดินของบ้านพัก
ครับ
บรรยากาศในบันทึกเสียงช่วงนี้จะแบบค่อยๆ บีบคั้นขึ้นเรื่อยๆ เลย แล้วก่อนจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นมา ก็มีคำพูดหนึ่งหลุดออกมาจากฝ่ายชาย
คำพูดสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาพูดว่า เธอรู้มากเกินไปไหม
อือหือคำถามนั้นมันเฉียบมากเลยนะครับในบริบทของเรื่อง คือมันไม่ใช่แค่คำถามธรรมดา แต่มันเหมือนการประกาศเจตนาเลย
ชัดเจนเลย
ใช่ครับ บ่งบอกว่าต้องการจะปิดปาก พอเราได้ยินประโยคนี้จากบันทึกเสียงเอง มันยิ่งทำให้รู้สึกถึงความเย็นชาความโหดร้ายของการหักหลังนั้นเลยครับ
ฟังแล้วรู้สึกตามเลยครับ แล้วหลังจากนั้น ตามบันทึกก็คือแพรถูกฆ่าใช่ไหมคะ แล้วร่างก็ถูกเอาไปซ่อนไว้ใต้พื้นห้องใต้ดินนั่นเอง
ถูกต้องครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ มันมีอะไรต่ออีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องเล่าแนวนี้มักจะมีผลลัพธ์ตามมาเสมอ ในบันทึกเสียงก็เล่าต่อว่าฆาตกรเนี่ยเขาก็พยายามใช้ชีวิตปกติเลยนะ ถึงขั้นพาแฟนใหม่มาที่บ้านหลังเดิมเลย
อ้าว อาแฟนใหม่มาที่เกิดเหตุเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้เองที่เสียงของแพรกลับมามีบทบาทอีกครั้ง แต่คราวนี้มาในฐานะ เอ่อ วิญญาณ
ตามบันทึกเสียงเลยครับ คือวิญญาณแพรเริ่มสื่อสารกับแฟนใหม่ ทั้งในฝันบ้าง
ครับ
หรือสร้างเป็นภาพหลอน โดยเฉพาะแถวๆห้องใต้ดินนั่นแหละ
อืม
อืม
จนแฟนใหม่คือกลัวมาก กลัวสุดขีด หนีไปแจ้งตำรวจ สุดท้ายก็เลยมีการไปค้นเจอร่างของแพร
การที่เรื่องมันคลี่คลายด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ ก็น่าสนใจนะคะในเรื่องเล่าแนวนี้ คือมันเหมือนกับว่าความยุติธรรม มันไม่ได้มาจากแค่การสืบสวนสอบสวนปกติ
เหมือนมีอะไรมาช่วย
ใช่ค่ะ เหมือนมาจากการแทรกแซงของวิญญาณ หรืออาจจะเป็นพลังความแค้นของเหยื่อนั่นแหละค่ะ
แล้วตัวฆาตกรล่ะครับ ชะตากรรมเขาเป็นยังไง ในบันทึกเสียงเล่าว่าไงบ้าง
เขาก็ถูกจับกุมนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็เลือกจบชีวิตตัวเองในคุก
อ้าว จบชีวิตในคุก
แต่ จุดที่บันทึกเสียงเขาเน้นย้ำมากๆเลยคือว่า นี่มันไม่ใช่การหลุดพ้นนะแต่มันเหมือนเป็นคำสาปจากแพร
อืม
มีประโยคทำนองว่า เขาจะไม่มีวันหลุดพ้น คือตอกย้ำแนวคิดเรื่องกรรมตามสนอง ที่แบบว่า แม้แต่ตายไปแล้ว ก็ยังหนีไม่พ้นตามท้องเรื่องที่เขาเล่ามานะคะ
สรุปก็คือเส้นเรื่องทั้งหมดในบันทึกเสียงนี้ มันเริ่มจากความไว้ใจที่ถูกทำลายนำไปสู่การฆ่าเพื่อปิดปาก
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายความจริงก็เปิดเผยออกมา ด้วยการแทรกแซงจากวิญญาณ แล้วคนผิดก็ต้องรับผลกรรมที่ผูกติดกับเหยื่อไปตลอดแบบนั้นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วการที่บันทึกเสียงใช้เสียงเหยื่อมาเล่าเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้เรื่องน่ากลัวนะคะ แต่มันเปลี่ยนเรื่องผีธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเหมือนการสำรวจจิตใจ ความแค้น การทวงความยุติธรรมจากมุมของเหยื่อเองเลย
อืม จริงด้วยครับ
ซึ่งมันส่งผลต่ออารมณ์คนฟังมากๆเลยทำให้เราอดตั้งคำถามไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรม ความรู้สึกผิด หรือพลังของความทรงจำ ความแค้นที่ไม่หายไปไหน
ครับ
มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ การที่บันทึกเสียงนี้เลือกตอนจบให้ฆาตกรต้องทุกข์ทรมาน ถูกหลอกหลอนไปตลอด แม้จะตายไปแล้วก็ตาม
ครับ
การสร้างบทสรุปแบบนี้ในเรื่องเล่าเนี่ย มันสะท้อนความต้องการลึกๆของคนเราหรือเปล่าคะ ที่อยากจะเห็นความยุติธรรมแบบถึงที่สุด
แบบสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ หรือการลงโทษที่มันสาสมจริง ๆ ในจินตนาการ โดยเฉพาะเวลาเราเจอกับการหักหลังที่มันรุนแรงมากๆ แบบทำลายความรู้สึกกันไปเลยแบบเนี้ย เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะ